ความทุกข์ มีแก่นสารหรือเปล่า ความทุกข์มีมากมายหลายอย่าง ซับซ้อนและมีหลากหลายความเข้มข้น เราก็ต่างรู้ในเรื่องนี้ดี ท่านรู้จักมันอย่างดี และพวกเรา ก็ต่างแบกภาระนี้ไปตลอดชีวิต กล่าวในทางปฏิบัติแล้ว ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเกิด จนกระทั่งวินาทีที่เราสิ้นสุดลง สู่ที่ฝัง หากเราบอกว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันย่อมไม่มีคำตอบ หากท่านยอมรับโดยดุษณี ท่านย่อมยุติ การสำรวจพิจารณามัน ท่านได้ปิดประตูสำหรับการสำรวจค้นหา และทำความเข้าใจ หากท่านหลบเลี่ยงจากมัน ท่านก็ปิดประตูที่จะรู้จักมันเช่นกัน ท่านอาจจะหลบเลี่ยงด้วยการเข้าหาความบันเทิงต่างๆ เข้าหารูปแบบต่างๆของอำนาจ ตำแหน่ง เกียรติยศ และการพูดคุยกันภายในที่ว่างเปล่า การหลบเลี่ยงของท่านจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญกว่าสิ่งทั้งหมด สิ่งที่ท่านอาศัยหลบเลี่ยง กลายเป็นของสำคัญอย่างยิ่ง ดังนั้น ท่านได้ปิดประตูให้แก่ความทุกโศก และนั่นคือสิ่งที่เราเกือบทุกคนทำ ทีนี้เราสามารถจะหยุดยั้งการหลบเลี่ยงทุกรูปแบบ และกลับมาหาความทุกโศก นั่นหมายความถึงการไม่ต้องแสวงหาทางออกให้แก่ความทุกโศก มันมีความทุกข์ทางกาย เช่นปวดหัวปวดท้อง อุบัติเหตุ และรูปแบบต่างๆของความทุกข์ทางกาย ซึ่งมีคำตอบในตัวของมัน มันมีความกลัวความทุกข์ในอนาคต ซึ่งเป็นสาเหตุของความทุกข์ ความทุกข์โศกนั้น สัมพันธ์กับความกลัว และหากไม่เข้าใจทั้งสองอย่างนี้ ในชีวิตเรา อาจจะไม่มีวันเข้าใจในความกรุณาและความรักเลย ดังนั้นจิตใจที่สนใจในการทำความเข้าใจความกรุณา และความรักและอื่นๆ เราต้องใจความกลัว และความทุกข์โศกด้วย